ใส่เรียบร้อยแล้วพระก็เดินลงไปแล้วนี่ค่ะเนาะ เป็นวัดบ้านนะคะ ต่อไปนี้จะเป็นวัดป่านะคะ วัดป่า มานะคะ มาเตรียมใส่บาตรพร้อมกันนี่นะคะ นี่จะเป็นวัดป่านะคะ วัดบ้านลงไปแล้วนี่จะเตรียมตัวใส่บาตรวัดป่านะคะ มาจอดอยู่ที่นี่กันทุกวันเนาะ อยู่ที่นี่ทุกวันนะคะ เตรียมใส่บาตรนะคะ ที่หน้าบ้านนะคะ แต่เช้านะคะเนาะ นี่ รถก็มาแล้วนะคะ พระมาแล้วนะคะ ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ วัด วัดบ้านนะคะ เดี๋ยวมันจะใส่วัดป่า เตรียมใส่บาตรพร้อมกันนะคะ ขอบคุณสามท่านจ้า นี่ก็จะเตรียมตัวใส่บาตรอีกแล้วนะคะ เช้านี้เนาะ รถก็มาแล้วนะคะ นี่เราก็จะเตรียมตัวใส่บาตรด้วยกันนะคะ ขอบคุณสามท่านจ้า มาเด้อ มาเด้อ แม่ถินจะใส่บาตรอีกแล้วนะคะ วัดป่าก็มาแล้ว ยังไม่ใช่นะ แต่พระยังไม่เดินมานะคะ รถมาจอดก่อนเนาะ นี่นะคะ เป็นรถตู้คันใหญ่ๆนี่นะคะ ที่จะมาใส่บาตรทุกวันนะคะ ขอบคุณสองท่านค่ะ วัดบ้านลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม พระเดินไปนู่นแล้ว มาใส่บาตรพร้อมกันทุกเช้านะคะ ที่นี่เนาะ พระไปแล้วนู่นนะคะ เดินไปแต่ไกลแล้วนะครับ พระวัดบ้านจะมีสี่รูปเนาะ แต่วัดป่ามีเยอะนะคะ ขอบคุณสิบสองไลค์นะคะ มาเด้อ มาเด้อ เตรียมอธิษฐานจิตใส่บาตรพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวแม่ถิตจะใส่บาตรอีกแล้วนะคะ วันนี้ว่าวันพระนะคะเนาะ แต่ไม่ใช่วันพระนะคะ คงเป็นพรุ่งนี้ ไปแล้วพระ เดินลงไปทางวัดนะคะ ขึ้นมาบิณฑบาตแต่เช้าทุกวันนะคะ บางทีก็ ลงไปทางวัดนะคะ แต่วันนี้ว่าวันพระ แต่ว่าไม่ใช่นะคะ คงเป็นพรุ่งนี้นะวันพระ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ มาเด้อ มาเด้อ เตรียมตัวใส่บาตรพร้อมกันนะคะ ใส่บาตรกันทุกวันนะคะเนาะ ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ เราก็ ชาวพุทธของเราเนาะค่ะเนาะ ทำบุญแล้วก็สบายใจก็อยากจะทำทุกวันนะคะ เหมือนกับที่เราส่งไปรษณีย์ส่งของไปให้กับ คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะคะ ที่ล่วงลับไปเนาะเราก็พากัน ทำบุญเผื่อท่านจะได้เนาะ บุญเนาะก็อยู่ที่ใจนี่แหละค่ะ ใครอยากจะได้อะไรเนาะอยากให้ ผู้ที่ล่วงลับไปอย่างเช่นคุณปู่ย่าตายายนะคะ พ่อแม่ของเราที่จากไปเนาะเราก็อยากจะให้เนาะ เราก็เลยมีของดีๆอะไรก็ใส่นะคะ ใส่บาตรลงไปทางวัดด้วยนะคะบางทีเนาะ ขอบคุณคุณไพรินนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาเตยเช้ามาร่วมใส่บาตรพร้อมกันค่ะวันนี้ พระไปแล้วค่ะพระวัดบ้านไปแล้วนะคะ นี่ก็จะเตรียมตัวใส่บาตรที่วัดป่านะคะภูไม้ฮาวเนาะ ภูไม้ฮาวจะมีพระหลายรูปนะคะ นี่รถนักเรียนก็ไปแล้วนะคะ เช้าแล้วรถนักเรียนก็ไปแต่เช้า ขอบคุณเจ็ดท่านนะคะ ขอบคุณคุณไพรินนะคะ ขอบคุณที่ให้สติกเกอร์มา สามดวงนะคะ เดี๋ยวจะใส่บาตรกันแล้วนะคะ อธิษฐานจิตใส่บาตรพร้อมกันนะคะ พระมาแล้วนะคะ ทำไมมืดแท้ แยกย้ายนะคะ พระก็จะเดินทางกลับวัดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะมาเด้อใส่บาตรแล้วเด้อ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ พระก็เดินทางกลับวัดแล้วนะคะ เยอะแยะมาเลยเนาะ พระวัดป่ามีเยอะค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุกัญญาขอบคุณค่ะคุณคุณลิงคุณลูกชนนะคะ กาแฟค่ะลิง <laughs> ดีค่ะลิงนะคะ มากินกาแฟนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพัชรี สวัสดีเช่นกันค่ะ คุณพัชรีนะคะคนแรกขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ คุณลูกชนนะคะ คุณลิงคุณพัชรีคนแรกนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ พระท่านไปแล้วนะคะ <laughs> คู่ขนานนะคะ เออ <laughs> คุณพัชรี สวัสดีจ้า ขอบคุณคุณลิงนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพัชรี ขอบคุณเช่นกันนะคะ ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะนี่ค่ะ เราก็จะเข้าไป ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะแม่ถิ่นก็ใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ